เชน แพรเข้าสู่ประตูวิวาห์แล้วล่ะค่ะ แต่งงานแล้วเชนและแพรเข้าสู่พิธีวิวาห์กันอย่างสุดหวานโรแมนติกกันเชียวแล้วค่ะ และระฆังวิวาห์เป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับคู่ของคนรักบันเทิงอย่างเชนณัฐวัฒน์ควงคู่ภรรยาสาวสวยอย่างแพรพิไลลำพา ล่าสุดเนี่ยได้มีพิธีแต่งงานสุดหวาน เรียบง่ายกับบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความรักและอบอวลไปด้วยความโรแมนติกค่ะ เพื่อนๆเองก็ไปร่วมแสดงความยินดีกับงานวิวาห์ครั้งนี้ที่เกิดในวันที่ สิบเจ็ด มีนาคมโดยหนุ่มเชนก็จัดเซอร์ไพรส์แฟนสาวขอแต่งงานไปก่อนหน้านะคะท่ามกลางความโรแมนติกเมื่อปลายปีที่แล้วกระทั่งทั้งคู่พร้อมหน้าพร้อมตากันของสองครอบครัวจัดงานกันอย่างชื่นมื่นเป็นยังไงมาติดตามรับชมกันค่ะ